มาแล้วครับขบวนหนึ่งสามสามนะครับ วันนี้ก็ช้าแค่แปดนาทีนะครับ แต่ว่าวิ่งมาทางล่องนะครับ เพราะว่าสองห้ายังไม่มานะครับสองห้าเพิ่งออกบ้านไผ่มานะครับตอนนี้ วันนี้นี่ สองห้านี่ไม่รู้เป็นอะไรนะครับช้าแปดสิบสี่นาทีนะครับ หนึ่งสามสามมาก่อนนะครับวันนี้ แต่ก็ ถึงบัวใหญ่แล้วให้หนึ่งสามสามไม่รู้ว่า เปลี่ยนทางวิ่งที่ไหนนะฮะ ให้วิ่งทางล่องนะครับ ไม่รู้ได้หัวอะไรมานะครับหนึ่งสามสาม สี่ห้าสองศูนย์นะครับฮิตาชินะครับ แต่ไปถึงขอนแก่นก็น่าจะ ถูกกักให้สองห้าไปก่อนนะฮะเพราะว่าสองห้าออกบ้านไผ่มาแล้วนะครับ ออกบ้านไผ่มาสามนาทีแล้วนะฮะ